เที่ยวตามใจไกลตามตัง พรีเซนต์ ดอยมด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติขุนแจ จังหวัดเชียงราย เตรียมพร้อมที่จะไปขึ้นดอยมด กับทีมงานเราวันนี้ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวจะได้เวลา ที่จะไปขึ้นแล้ว มีเจ้าหน้าที่ แล้วก็ทีมงานทั้งหมดของเรานะ อึ๊บ
เห็นเห็นข้างหลังมันเป็นท้องฟ้าสีฟ้าเปล่า
ท้องฟ้าสีฟ้า
นิ้งนั่งดีนิ้งนั่งดี เอามีเหมือนกันเหรอ
มีบีบด้วย
นั่งหน้าได้แบบ
นี่ตากล้องได้เรียนเชิญเลินเทียน ตอนนี้เราก็เริ่ม เดินแล้ว เริ่มตอนกี่โมงวะ นาฬิกาก็ไม่ได้กด นาฬิกาก็ไม่ได้กด สองโมงนะฮะ คือขึ้นมาก็หอบแล้ว <laughs> ไม่ได้ทำพี่อะไรเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวฟุตระหว่างทางอะไม่ถ่ายแล้ว ไปเจอปลายทางไงนะ ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณสองกิโล ถึงนี่จะเป็นน่าจะเป็น signature ของที่นี่ต้องลง ลงนี่ แล้วก็ขึ้นนู่น ตอนนี้เรากำลังรอใครครับ รอมือกีตาร์
เป็น two in one นะคะ ทั้งเป็นทั้งนักร้องทั้งมือกีตาร์
อ๋อ เป็นภาระด้วย
ไม่ใช่ เราซื้อที่เก็บมาด้วย มันติดมาดิ ใช่
เดี๋ยวรอมือกีตาร์เราสักครู่
ผูกไว้ตรงไหนได้บ้าง
วันนี้อากาศดีมากเลย
เดี๋ยวลองพับแล้วก็
จังหวะซิทคอมเฮียกูถ่ายไม่ทันว่ะ ไม่ถ่ายจะไม่ถ่ายจังหวะหงายตอนหงายว่าถึงจะถึงจะถ่ายได้
ชอบเล่นมุก
นี่เอาคอนเทนต์เหรอ
ปล่อยไหลนะเมื่อกี้แบบ
นี่มึงเอาคอนเทนต์เหรอ
ขาชี้ฟ้าเลยนะเมื่อกี้
ไม่น่าจับ ไม่น่าจับ ถ้าถ่ายพวกหงายพวกกูถ่ายแล้วเป๊ะเลย เออ เออ วีเล็กไอ้เหี้ยไม่เอ็มเมื่อกี้ไอ้สัตว์ งี้เลย เฮ้ย <laughs> จบแล้วเดี๋ยวไปเจอกันต่อไป ก็ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงสุดทางลงของราวเหลืองแล้ว นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น เริ่มทางขึ้น โอเค ขึ้นไปนู้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ขึ้นห้องตรงนั้น ก็จะนอน ก็ เดินทางปลอดภัย <laughs> ซูมไม่ได้นี่ก็โกโปร <laughs> ไปก่อนก็ไม่มีรูปอ่ะ เออแป๊บนึงแป๊บนึง
เจ็ด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ออกมาเร็ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ตอนนี้หกโมงสี่สิบสอง ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือหนาวมาก อืม คือหนาวมากหนาวแบบ หนาวเหี้ย เอาไม่ได้ถุงนอนเอาไม่อยู่กูบอกเลย หนาวช่วงน่องมาก ออยสู้ๆ ว่าไงครับมือกีตาร์เรา วันนี้ขาลงเป็นยังไง
บอกเลยว่าเอากีตาร์มาคุ้มแล้ววันนี้ฮะ
ตอนนี้นิกกำลังทำอาหารเช้าให้เรากินนะคะ
กดค้างดิ ค้างใหม่อีกทีนึงมันติดปะ
นั่นก็คือ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเมนูผักบุ้งหมูกรอบผักบุ้งเสร็จแล้ว เหลือหมูกรอบ โรยทำเหมือนร้านอาหาร ตามสั่ง เอ้ยร้านข้าวแกงเนี่ย ใช่ไหมเขาเรียกว่าร้านข้าวราดแกง
ไฟแรงเชียว ก็ต้อง
บอกว่าพี่ต่อเจอได้นะไฟผมร้อนแรงมากเลยนะเจ็ดโมงเจ็ดโมงอะไรเจอได้ ทำมาคุย พี่ต่อคุยที่ไหนเลย ผมยังบอกที่ต่ออ่ะจะแข่งมาดิแข่งเอาตอนนี้แข่ง เดี๋ยวไว้ก่อน อุ้ยชีด ผู้หลี ไหนมาได้ยัง
ได้ละ
ข้างแม่งเยอะว่ะเดี๋ยวขุดข้างๆลงมาเลยหมูกรอบ
ไม่ปาดเหงื่อ
ใช่ เอาท่อใหม่กระทะนะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับ ข้างล่างแล้ววิดีโอวิดีโอวิดีโอล็อก เที่ยวตามใจไกลตามตังจะกลับ นี่คือทางลงดอยมด ดูทางลง เอเค ฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่าง ฮึบ โคตรชัน โคตรค่อนข้างชัน และเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างครับ ฮูหลี ฮูหลี
ที่มองไป
ชู
เราลองถึง
จุดต่ำสุด
จากเรา
ตรงนี้มา
ผมว่าเพื่อนร่วมทีม
ทีมงานเรา ไม่เหนื่อย พี่มี่ไม่มีคำว่าเหนื่อย เราจะไปต่อทางนี้
เลาะเขาลงไป เท่ากับหมู่บ้าน
เหลือห่างประมาณอีกโลครึ่ง
คิดว่า น่าจะปลอดภัยพี่ใช่ยูทูบเบอร์ไหม
ไม่ใช่ครับผมเป็นเฟซบุ๊กเกอร์เฟซบุ๊กเกอร์ เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้
ไปต้มมาม่ากินก่อน
เราก็เดินทางมาถึง จุดรับตัวผู้ประสบภัยแล้วนะครับ ชุดแรกก็มาถึงก่อน เดี๋ยวรอ สาวๆที่จะเดินตามมาอยู่ตั้งแต่อีกพักหนึ่งตามไปไหน โอ้โหไปกี้
ไม่ยอมไม่ยอม
มาตั้งแต่ข้างบนแล้วเนี่ย
ไม่ยอม
มีพิษไหมครับตัวนี้ ฮะอันโยงอันตรายไหมครับ
ไม่ครับ
พักกัน หน้าตา
กินไม่ดีกว่า
อุ้ย เป็นคลิปเป็นคลิป
เอาละครับและในที่สุดเราก็สามารถพิชิต ดอยหมดเอ้ยดอยมดได้แล้วนะครับอันนี้คือผู้ร่วมเดินทางกับพวกเราครับผม โหหน้ามืดกันทุกคนเลย <laughs>
ขอบคุณมากนะครับ
ก็เป็นครั้ง เป็นครั้งแรกที่เอากีตาร์ขึ้นไปฮะแล้วก็จะคงจะไม่มีครั้งต่อไปอีกแล้วครับผม
ยินดีที่ได้ร่วมทางกันนะครับก็เดี๋ยว
ครับผม
เจอกันทุกคน
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
ที่มาร่วมสร้างเสียงเพลงให้กับเราชาวแคมป์
ทั้งดอยเลยทั้งดอยเลย
แม่แม่ผมออกทีวีแล้วแม่
คุณ
ร้องทั้งวันทั้งคืน
ขอบคุณจ๊อบประจบมากด้วยนะครับ
แม่ขอออกทีวีครับ
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
แม่ครับ แม่
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปพักผ่อนแยกย้ายตามอัธยาศัย
ทีวีหน่อยแม่
บ๊ายบาย